สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 3 มีนาคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้ขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับวันพักผ่อนของใครหลายคนนะครับเนาะ ใครไปเที่ยวไหนก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะขับรถขับลา ระวังอุบัติเหตุนะครับเนาะ บ่าวสารคามก็ไม่ค่อยสบายนะครับเนาะ เสียงไม่ค่อยดี แต่ถ้ามีเวลาก็อัดคลิปให้อีกวันนะครับ คลิปของ รัฐบาลไทยนะครับเนาะของ FC ใจดีกับเซียนทวีนะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับเนาะถ้าพอพูดได้ ถ้าเสียงพอได้นะครับเนาะถ้าเสียงไม่ได้ก็คลิปนี้คลิปเดียวนะครับเนาะ ถ้าเสียงพูดไม่ได้ รู้สึกเสียงแหบๆนะครับเนาะไม่รู้เป็นไร ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิป พาทุกคนมาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไปเที่ยวให้อาหารปลาเหมือนเดิมที่ต่างจังหวัดนะครับเนาะทำธุระต่างจังหวัด ก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเช่นเคยนะครับ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ วันนี้เป็นแนวทางฮานอยนะครับฮานอยของวันอาทิตย์นะครับเนาะบางคนเขาบอกว่า วันเสาร์วันอาทิตย์มันชอบเบิ้ลนะครับเนาะวันหยุดก็สมคำล่ำลือนะครับเนาะก็เบิ้ลจริงๆนะครับเนาะ เมื่อวาน ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าพูดไม่ค่อยได้ครับเนาะเสียงแหบๆก็เลยลงทางช่องชุมชนแทนนะครับเนาะถ้ามีใครเห็นก็น่าจะได้ไปตัวนี้เลยนะครับเนาะเมื่อวาน รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่างก็เบิ้ลสมคำล่ำลือนะครับเนาะวันหยุด รอบ5 โมงล่างก็11 3ตัวบนก็131นะครับเนาะ ล่างเบิ้ลบนหามนะครับ11กับ131แนวทางเราไม่มีนะครับ11 31เราก็ไม่มีนะครับแต่ถ้า32ก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะถ้า32แต่พี่เขาเป็น31นะครับก็อดไป แล้วก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ รอบ6 โมง2ตัวล่างก็82 3ตัวบนก็433ก็เบิ้ลอีกนะครับเบิ้ล2รอบเลยก็สมคำล่ำลือนะครับเนาะวันหยุดชอบเบิ้ล32เอ้ย33เราไม่มีนะครับ33ไม่ต้องพูดถึงครับถ้าเบิ้ล82เราก็ได้28ตัวกลับนะครับ เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะได้ไปเด้งหนึ่งตัวเน้นเลย แต่ใครเห็นใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ส่วนรอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็64 3ตัวบนก็612นะครับ64กับ912นะครับเนาะพูดผิด64 912เราไม่มีนะครับ64เรามีแต่54นะครับ12เราก็ไม่มีนะครับเนาะได้2882ไปเด้งหนึ่งนะครับตัวเน้นเลยใครเห็นใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครไปตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปนะครับเมื่อวานพูดไม่ได้นะครับเนาะ รู้เป็นไร พอรัฐบาลไทยออกก็เสียงเริ่มเปลี่ยนนะครับเนาะ พอได้โชคได้ลาภรัฐบาลไทยแล้วก็เสียงเริ่มเปลี่ยน แล้วก็พูดไม่ได้นะครับเนาะพูดไปก็ เสียงแหบนะครับเนาะ วันนี้ลองพูดได้ก็เลยลองพูดดูนะครับเนาะก็อัดคลิปดู แต่ถ้า พอพูดไหวก็คลิปหน้าก็จะลงของเซียนทวีนะครับเนาะ เซียนทวีแล้วก็ ค่ำๆก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับเนาะถ้ามีเวลาถ้าพูดได้นะครับเนาะถ้าพูดได้ ตอนนี้จัดที่ฮานอยไปก่อนนะครับ ลองเทสเสียงนะครับเนาะฮานอย วันนี้วันอาทิตย์ที่3นะครับมีนาคมปี67ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับใครชอบก็จัดแต่ขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ถ้าสำหรับคนที่จดไม่ทันนะครับเนาะสำหรับคนสะดวกจดก็ ผมขึ้นโพยให้นะครับกดหยุดคลิปแล้วก็จดได้เลยนะครับเนาะ ขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลยสำหรับคนสะดวกจดถ้าจดไม่ทันนะครับเนาะ บางทีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่นะครับ อย่าลุ้นกับลูกกับหลานแก่เซ็งนะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับวันนี้เด่น9เด่น1นะครับ เด่น9เด่น1จับคู่นะครับ1 2 1 3 1 5 3 2 3 5 9 1 9 3 9 5นะครับ ทวนครั้งนะครับวันนี้เด่น9เด่น1จับคู่1 2 1 3 1 5 3 2 3 5 9 1 9 3 9 5นะครับ8คู่8คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่93 91แล้วก็13นะครับ93 91 13เป็นตัวเน้นนะครับเนาะให้3คู่ ก็ส่วนชุด3ตัวนะครับก็มีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม ก็มี593 591 513 532 4ชุดนะครับเนาะ ชุด3ตัวก็ลุ้นก็มีตัวเน้นให้3ชุดเหมือนกันนะครับเนาะก็มี593 591แล้วก็513นะครับ3ชุด ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้ครับวันที่3วันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะเบิ้ลไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จะเบิ้ลไหม เขาบอกวันเสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ล ส่วนตัวผมนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็เบิ้ลเหมือนกันนะครับเนาะแล้วแต่จังหวะ พี่เขาก็เบิ้ลไม่เว้นวันนะครับเนาะ แต่เราไม่ชอบเลขเบิ้ลไม่รู้เป็นไร ยิ่งรู้ว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะพี่เขาก็เบิ้ลมาเรื่อยบางทีก็ตัวเดิมมาออก ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับ ฮานอย ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิป สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อย ก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ วันละ3คู่นะครับเนาะจัดไปเลย ถ้าชอบเหมือนผมนะครับจัดไปเลย วันนี้3คู่มี93 91 13 93 91 13นะครับ3คู่ จัดไปเลยนะครับเนาะ ถ้าชอบเหมือนผมถ้างบน้อยอยากลงทุนกับเขา ก็3คู่นี้เลยเปิดฟุกคมเมื่อวานครับเนาะวันได้28 82ตัวเน้นเลยนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง จะฟุกเหมือนเมื่อวานไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ3คู่นี้นะครับ3คู่ที่เน้นให้ชอบที่สุดแต่ถ้าไม่ชอบเหมือนผมก็ ไปดูคู่อื่นได้นะครับเนาะ ไปดูคู่อื่นนอกจาก91 93 13แล้ว35ออกบ่อย32ก็ออกบ่อย15ก็ออกบ่อยก็จัดได้เลยนะครับเนาะ15 12ออกบ่อยก็จัดไปเลย32 35ประมาณนี้แต่วันนี้ชอบที่สุดคือ3คู่นี้นะครับ3 93 91 13นะครับเนาะชอบที่สุดเลย3คู่นี้ ก็ ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วน ใครจดไม่ทันก็อย่างที่บอกนะครับกดหยุดคลิปจดนะครับขึ้นโพยให้ เหมือนเดิมนะครับเนาะ ขึ้นโพยให้กดจุดคลิปจุดได้เลยแต่ว่าตัวเราแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะถ้า พูดได้นะครับเนาะก็จะ ขอแนวทางเซียนทวีมาลงให้ FC นะครับเนาะ งวดใหม่นะครับเนาะเมื่อกี้งวดตารางเข้า3003เต็มๆเลยแต่ไม่ได้ตัดให้นะครับเนาะก็ฝากไว้ที่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ